สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูราศีสิงห์เนาะ อันนี้เป็นดวงทั่วไป อันนี้อันดับสองของยอดวิวครั้งที่แล้วนะคะ อ่า เป็นดวงทั่วไป general reading นะ ไม่ใช่ดวงของใครนะคะ ไม่ต้องเอาไปจำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของฉันนะ อะไรที่ดีก็รับไว้ พลังงานดีๆก็รับไว้ อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องรับไว้เนาะ เขาบอกว่า ราศีสิงห์เนี่ยคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม เป็นราศีธาตุไฟ อันนี้วันที่เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอา เราอาจจะเป็นในในแนวของดูทางไทยก็ได้ แต่วันที่ที่บอกมันเป็นของทางตะวันตกเนาะ ก็ถ้าเราอยู่ราศีไหนเราก็คิดว่าเป็นราศีนั้นแล้วกันเนาะ ไปซีเรียส อ่า ราศีสิงห์นะคะ วันนี้เจ็บคอนิดหน่อยนะคะ ก็เลยไม่อยากพูดดัง คลิปมันจะเสียงดังไหมเนี่ย ยังไม่ได้ไปซื้อไมค์ ขอราศีสิงห์ด้วยค่ะ ขอราศีสิงห์ด้วยค่ะ อืม มาดูราศีสิงห์กันนะคะ ว่าเป็นไงมั่ง อ้าว ทำไม มาอีกแล้วใบนี้ ราศีสิงห์จะมีการลงทุนเกิดขึ้นเนาะ อ่ะ เหมือนเดิมเลยราศีสิงห์จะมีการลงทุนร่วมทุนร่วมหุ้นเกิดขึ้นเนาะ จะมีการเจรจาซื้อขาย และจะมีการทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาเนาะ จะมีการพูดคุยกันอะไรเงี้ยนะคะ เขาบอกว่า อ่า มันจะเป็นเรื่องดีๆเนาะ จะเป็นเรื่องดีๆเข้ามานะ ครอบครัวก็จะมีความสุขสำราญนะ จะมีเรื่องมงคล มีงานมงคลเข้ามานะคะ จะมีลูกอาจจะ อ่า มีการมีท้องตั้งครรภ์ มีงานมงคลเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีการมีเกณฑ์เดินทางอีกแล้ว เดินทางไปต่างประเทศก็ไม่ได้ ตอนนี้อาจจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดโดยเครื่องบินหรือโดยรถยนต์ แต่ว่าจะเป็นจังหวัดที่ไกลหน่อยนะคะ อ่า จะเดินทางไปด้วยเจรจาซื้อขายหรืออะไรก็แล้วแต่ ไว้ระวังเรื่องความรักเนาะ จะมีเกณฑ์เป็นกิ๊กรักสามเศร้า เข้ามาเนาะให้ระวังไว้นะคะเนี่ย บอกว่าจะมีเกณฑ์เรื่องความรักเรื่องอะไรเงี้ย อ่าให้ระวังเรื่องรักสามเศร้าเรื่องอะไรเรื่องความเจ้าชู้อาจจะมีคนเข้ามาหลอกเข้ามาแบบว่า อ่าหลอกหลอกให้เราแบบว่าดีใจอะไรอย่างเงี้ยเออเราคิดว่าใช่แต่ไม่ใช่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะก็ไม่ได้ดังใจเนาะคุณก็ต้อง ขึ้นคานต่อไปนะเออเหมือนแบบกิ๊กกักกิ๊กกักว่าจะมาแบบจะใช่จะหลอกว่าเราอ่ะใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่เขามีคนอื่นอยู่อะไรเงี้ยแต่เขาก็มาหลอกเราให้ระวังไว้ตรงนี้จะพูดยังไงดีอะพูดไม่ค่อยถูกเนาะอืมเขาบอกว่า มันมีเกณฑ์อ่ะมันมีเกณฑ์รักสามเศร้าเข้ามามีเกณฑ์มีชู้มีกิ๊กอะไรเงี้ยคนที่เข้ามาอาจจะไม่ใช่คนโสดไงอาจจะไม่ใช่คนที่แบบเป็นโสดเงี้ยแต่ก็มาหลอกเราให้ความหวังเราเราก็เลยแบบว่า เอ่อ กระชุ่มกระชวยอะเนาะคิดว่าเออมันใช่อะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องอยู่คนเดียวอยู่ลำพังแล้วคนที่จะช่วยเราเยียวยาได้ก็คือคนในครอบครัวของเรานั่นแหละที่จะต้องเยียวยาแล้วก็คอยอ่านำพาเราไปสู่จุดหมายไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเขาก็จะช่วยประคองเราจนไปถึงที่สุดสุดท้ายคุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเซ็นเอกสารเรื่องการตัดสินหรือคุณอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะเขาบอกว่าอ่าถ้าไม่มีไม่มีเกณฑ์ขึ้นลงขึ้นศาลก็จะมีการเซ็นเอกสารหรือมีการตัดสินใจที่จะ <coughs> ทำอะไรบางอย่างนะ เอ่อแล้วคุณก็เป็นคนที่เอ่อ ค่อนข้างละเอียดอะต้องละเอียดรอบคอบด้วยอะไรเงี้ยเรื่องเอกสารที่คุณจะทำตรงเนี้ยนะ เขาบอกว่าในใจของคุณน่ะจริงๆเราก็พอใจอยู่แล้วแหละในความเป็นอยู่ตอนเนี้ยอืม เหมือนแบบว่าเออก็พอใจอยู่จุดนี้แหละก็ไม่ได้อะไรมากมายอะไรเงี้ยเออจริงๆแล้วอาจจะมีคู่ในใจอาจจะอยากมีคู่เป็น เป็นเอ่อคน เพศที่เพศทางเลือกก็ได้นะอะไรเงี้ยในใจเนาะเขาบอกว่าอย่างนั้น ที่ผ่านมาการงานของคุณก็รุ่งเรืองเฮงมากเลยไม่ว่าจะทำอะไรลงทุนอะไรขยายสาขาอะไรก็ตามมันก็มีความประสบความสำเร็จอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะอันนี้คือราศีสิงห์นะคะอ่าอย่างนี้ต้องระวังเรื่องเรื่องความรักอย่างเดียวเนาะแล้วเรามาสรุปราศีสิงห์ดูว่าจะเป็นยังไง แม่หมอนี่ก็สับไพ่ไม่ค่อยคล่องหรอกนะคะไพ่มันใหญ่นะ มาดูราศีสิงห์สรุปนะคะ การเงินการงาน โชคลาภความรักอนาคต การเงิน โอ้ รวยนะเนี่ย ราศีสิงห์ เธอรวยเป็นหลักล้านเลยนะคะ ยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งรวยนะคะ เฮงๆปังๆมากเลยเนี่ย มีเงินทั้งเงินเก็บเงินหมุนเงินลงทุนมีทุกอย่างเลยนะคะ การงานเขาบอกเหนื่อยมากช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้งานหนักมาก แล้วก็ต้องแบบว่าทำให้ได้ไปถึงสุด ถามว่าทำได้ไหม คุณทำได้ ทำได้ดีด้วย แต่คุณเหนื่อยแล้วก็หนัก แล้วคุณก็ต้องรับภาระเยอะเนาะ โชคลาภอาจจะได้มาจากคนในครอบครัวนะคะ ความรัก อ้าว ทำไมมันขัดแย้งกันเนาะ ความรักอาจจะเป็นความรักที่คุณให้กับเด็ก หรืออาจจะมีเด็ก อะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กอะไรเงี้ย เออ จะดีนะ แล้วอาจจะมีท้องนะ คุณอาจจะท้องก็ได้นะ เออ เป็นไปได้ ความรัก อืม อาจจะรักเกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับ ส่วนใหญ่จะความรักจะเกิดขึ้นกับเด็ก หรืออาจจะเฮง อาจจะเจอคนดีๆเข้ามาก็ได้เนาะ อนาคตเขาบอกจะรวยร้อยล้านพันล้านเลยนะเนี่ย จะมีเงินเก็บเยอะมากเลยอะ แล้วก็มีเงินสำหรับการหมุนกันอะไรเงี้ย แต่คุณอะอยากจะใช้ให้มันแบบฟุ่มเฟือยอะเนาะ ด้วย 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 ด้วยตัวคุณอะเป็นคนที่แบบว่าอะไรก็แบรนด์อะไรเงี้ยนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่หัวสูง เป็นคนรสนิยมดีอะไรเงี้ย เออ แต่เป็นคนที่แบบว่าจริงๆก็ไม่อยากจะเอาตังค์ออกมาใช้ตรงนั้นหรอกอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องเอาออกมาใช้ บางทีก็ไม่แฮปปี้เท่าไหร่ที่จะต้องเอาเงินไปหมุนตรงอื่น แต่อยากจะทำอย่างอื่นมากกว่าอะไรเงี้ยนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือรวยรวยปังปังเฮงเฮงนะคะ ก็งานหนักก็ไม่เป็นไรเนาะ ยังไงก็มีเงินอยู่ในกระเป๋าเหนาะๆอยู่แล้ว อ่า ราศีสิงห์วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ